แล้วกันนะเออแล้วกดแชร์ออกไปด้วยคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะธรรมทานพุทธานุสติ นะ ธรรมทานคืออะไรการให้ปัญญาหรือให้ความรู้นะ ที่อยู่เหนือกว่าความรู้ปกตินั่นก็คือความรู้ด้านการภาวนานั่นสำคัญที่สุดธรรมทานนะ วิหารทานสังฆทานนะสามสิ่งนี้พญายมราชยกย่อง ว่าเป็นสุดยอดนะแห่งการทำทานในโลกมนุษย์ นะ อย่างเช่นการภาวนาการสวดมนต์เนี่ยเป็นการปิดประตูอบายภูมิโดยอัตโนมัติแต่คนก็มองว่าสวดมนต์คาถาเงินล้านหวังเพื่อโลภคนคิดแบบนั้นกันโดยที่ว่าจริงๆเป็นคาถาขององค์ธนเศรษฐพระปัจเจกพุทธเจ้า โดยจริงแล้วเอาจริงตรงนะคนเดี๋ยวนี้กลายเป็นมีอคติมากกว่าความคิดที่ที่ลึกซึ้งความคิดลึกซึ้งคืออะไร คือว่าเราสวดมนต์บูชาพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกด้วยความเคารพแต่ก็กลับกลายเป็นว่าเราอยากได้ลาภสักการะคนมองกันแบบนั้นสวัสดีนะครับนะ นะแชร์มากขึ้นนะขอบคุณนะครับนะเข้ามากันคนเดี๋ยวนี้ผมก็แปลกใจนะเป็นอคตินะพอได้ยินว่าคาถาเงินล้านก็บอกว่าคิดอยากได้ลาภสักการะจริงๆอันนั้นเป็นแค่เพียงผลพลอยได้แต่ผลจริงคือการเคารพในพระรัตนตรัยโดยอัตโนมัตินะต้องหัวสมัยใหม่ด้วยนะ นะ นะเรานิทานชาดกก็มอง เออเข้านิพพานก็ยังได้คาถาบทนี้แต่แปลกว่าคนมองเป็นว่าลาภสักการะอย่างเดียวขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบจัดมา สี วันศุกร์นี้จะมีโชคไหมสี ยังไม่มีโชคนะ ยังไม่มีโชคแต่ไพ่ The Lover แต่เจ้ามีโชคเรื่องว่ามีคนรักคนใคร่ไปที่ไหนมีเมตตามหานิยมไพ่ใบนี้บอกนะสีนะ เดี๋ยวค่อยมาถามด้วยวันรอวันศุกร์ค่อยมาถามดีกว่า รอรอใกล้ๆวันศุกร์ค่อยมาถามดีกว่า วันนี้วันนี้รู้สึกว่าจะมีมี รู้สึกดีๆนะช่วงนี้มีคนรักคนใคร่เจ้าเยอะนะ นะแปลก็มองแบบพุทธานุสติกรรมฐานพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติมองเป็นสักลาภสักการะมองเป็นคนโลภอย่างเดียวโดยผมก็งงนะว่าพระท่านสร้างคาถาเงินล้านขึ้นมาเนี่ยท่านท่านเรียกว่าคาถาเงินล้านเพราะว่าอยากให้คนภาวนาเฉยๆแต่คนก็กลับมองว่าเป็นอะไรนะมันเป็นลาภสักการะจริงๆแล้วมันไม่ใช่การโลภหรือลาภสักการะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นผลพลอยได้เฉยๆ คนเดี๋ยวนี้นะ คือคิดอะไรก็คิดอคติคิดร้ายหมดผมก็งงคำว่าอคติกับร้ายคือแทนที่ว่าแทนที่จะคิดพัฒนาจิตใจให้มันสูงขึ้นก็กลายเป็นพัฒนาจิตใจไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ได้วัดวาก็ไม่ดีเศษอิฐเศษปูนเศษทรายไหว้พระพุทธรูปก็บอกว่าเศษอิฐเศษปูนเศษทรายทั้งที่สร้างเป็นรูปพระพุทธเจ้า ผมก็ยังงงนะพุทธานุสติกลับมองเป็นเศษอิฐเศษอิฐเศษปูนเศษทรายก็แปลว่าจิตใจเราคงไม่มีความอะไรกันเลยนะอะไรนะ